ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ช่องผมก็ห่างหายไปหลายมือครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องมึง ย้อนว่า บ่สำบายครับพี่น้อง เสียงก็ยังบ่ค่อยดีก็ดอก <coughs> ทำงานสอดแจ้งสองมือ ร่างกายทรุดโทรมเลยครับ อ่ะ บ่เว้าหยังหลายครับ คลิปนี้ก็สิเอา เด่นล่าง เด่นล่าง3ตัว มา1 ถึง 2ตัวครับ ที่มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เสียไปจับคู่กับ2สูตรที่เหลือครับ2สูตรก่อนหน้านี้ ไปจับคู่กัน มันส้นกันตัวใดก็เป็นเด่นครับ หรืออาจเอาจับคู่กันเลยก็ได้ พี่น้องก็ติดตามมึงครับ ถ้ามักถ้าชอบสูตรของผมก็ติดตามไว้ เอามามึงสูตรกันเลยครับ สูตร ก็คือใส่หลักพันครับ หลักพัน หลักพันตัวเดียวนี่แหละครับ แล้วก็เอามาบวก4คงที่ หลักพันครับ หลักพันคือ6บวก4คงที่ครับ6บวก4 6บวก4เป็น10คือ0 0ตัวนี้บวก5คงที่ครับ ได้5 5ตัวนี้บวก8คงที่5บวก8ได้13เป็นเด่น3ตัวครับ เป็นเด่น3ตัว งวดถัดมามันออกอย่างครับ ออกที่06ออกที่06เข้าตัวไหนครับ เข้า0งวดต่อไปครับ หลักพัน คือ3ยก3มาเลยครับบวก4คงที่4คงที่4บวก3ได้7ครับ7ตัวนี้บวก5ได้12คือ2 2ตัวนี้บวก8คือ0งวดต่อมาครับ2ตัวล่างมาที่87 87เข้าตัวไหนครับเข้า7นี่ครับ720เข้า7งวดต่อไปครับ หลักพันคือ1 1บวก4บวก4คงที่1บวก4ได้5ครับ5บวก5ได้0ครับ0บวก8ได้8ครับ งวดต่อมาออกยังครับ ออก20ครับ เด่น50 8ก็เข้าที่0งวดต่อไปครับ หลักพันคือ9เอา9บวก9บวก4ครับ9บวก4คงที่9บวก4ได้13ครับเอา3 3บวก5เป็น8 8บวก8ได้16ครับเอา6งวดต่อมาครับ2ตัวล่างมาที่06 06 เด่น386ก็เข้าที่6ครับ งวดต่อไปครับ คืองวดที่ผ่านมา หลักพันคือเจ็ด เอา7บวก3 7บวก4 7บวก4 7บวก4ได้11ครับเอา1 1บวก5เป็น6 6บวก8เป็น14งวดถัดมาออกยังครับ ออกที่91 2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาครับออก91เด่น164ก็เข้าที่1ครับ งวดต่อไปครับคืองวด วันที่16เดือน7 2568หลักพัน คือ9ครับ หลักพันคือ9เอา9บวก4ครับ9บวก4ได้13 3บวก5เป็น8 8บวก8เป็น16นี่ครับ งวดวันที่16เดือน7 2568วันนี้รอผลครับ สิมาตัวใด ระหว่าง386คืองวดวันที่7บัดนี้ผมเสียมาจับกับ2สูตรนี่ครับ2สูตรนี้ นี่ครับ นี่คือสูตรแรก0 0 5 1 6 7 2 5 0 4 9 7 2นี่ครับผมเขียนลงนี้แล้ว นี่คือสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่2คือสูตรนี้6 5 7 6 3 2 1 0 0 9 3 2นี่ครับผมเอาจับส้นกัน2สูตร มันส้นกันที่2 ส้นกันที่2แล้วถ้าเอาจับคู่ มันได้37 27 32 22 4สุด บัดนี้ผมเสียมาจับกับ สูตรที่3ครับคือสูตรนี้ ผมสิมาเขียนใส่นี้ มาเขียนใส่นี้มันจังสิเมืองง่าย เขียนใส่อีกแผ่นหนึ่งครับ งวดแรกมันได้053 053งวดที่2ได้720 720งวดที่3ได้508ได้508งวดที่4ได้386 386งวดที่5ได้164 164งวดที่จะถึง ได้386 386นี่ครับ อันนี้จับส้นกัน งวดแรก ชนกันที่0 5 5นี่ส้น3สูตรเลยครับ0กับ5ชนกันที่0กับ5 0กับ5แล้วบัดนี้เอา0กับ5นี่ครับ เอา0กับ5มาจับคู่ตัวเลขที่เหลือครับ จับคู่ตัวเลขที่เหลือ มันก็สิได้06 03 56 53 56 53แล้ว2ตัวท้ายมันมาตัวใดครับมาที่06ครับเข้าที่06 จะกันพลาด เอา0กับ5นี่จับกันได้ก็ได้0กับ5จับกันด้วย ก็สิได้05 50ครับ05 50มันสิได้1สุด2สุด3สุด4สุด5สุด แต่ว่ามันส้นกันที่0กับ5ก็ให้พี่น้องเน้นไปที่0กับ5ครับ0กับ5มันก็สิ06 03 05 56 53มันก็สิเด่นเหมือนสุดตัวนี่ครับ ถ้าพี่น้องมีเด่นแม่นๆก็นี่ก็มาตัดเอาครับ เอางวดต่อไปครับ งวดนี้คือผิดด้วยครับ แต่ว่ามันส้นกันอยู่ที่7 7กับ6มันก็มา7แต่ว่าถ้าจับคู่แล้วมันบ่เข้าครับ แต่ว่ามันส้นกันนี่ส้นที่7กับ6 6นี่ครับ7มันชนกันที่7กับ6ชน7กับ6ออกยังครับออกที่87เข้าที่7ครับ งวดต่อไปครับ งวดต่อไป สูตรที่1ได้7กับ2สูตรที่2ได้3กับ2ได้3กับ2สูตรที่3ได้508ชนกันที่อยู่2ครับชนกันอยู่ที่2ชนกันตัวเดียวครับ ถ้าชนกันตัวเดียวก็เอาจับคู่เลยครับ จับคู่ ส่วนมากสิเอาจับคู่กับตัวนี้นะครับ คือเป็น25 20 28แต่ถ้ากันพลาดก็จับข้างนี้น้ำครับคือ27 32 23 32 27มันก็สิได้อยู่1 2 3 4 5ส่วนมากมันสิได้อยู่5สุดอะครับ จับกันแล้ว แต่ว่ามันเด่นมันส้นกันอยู่ที่2ครับ งวดนี้มาอย่างครับ เลขท้าย2ตัว มาที่20ครับ20 แต่ส่วนมาก มันสิจับคู่กับตัวนี้ครับ กับสูตรสามตัวนี้ มันก็สิได้ 25 20 28 มันก็สิเด่นอยู่สามสูตรครับ มันเข้าที่ 20 งวดต่อไปครับ สูตรที่หนึ่งได้ 5 กับ 0 สูตรที่สองได้ 1 กับ 0 สูตรที่สามได้ 3 8 6 ชนกันที่ 0 ครับ ชนกันที่ 0 เนี่ยครับ นี่ครับ ชนกันที่ 0 สูตรที่สามเนี่ยบ่ชนครับ บ่ชนก็จับคู่เลยครับ มันเด่นที่ 0 คือมันชนกันที่ 0 ก็เด่นที่ 0 ก็จับคู่ตามนี้ครับ นี่ก็จับคู่กับสูตรนี้ คือ 0 03 08 06 เนี่ยถ้ากันพลาด กันพลาดพี่น้องก็จับสองตัวนี้ครับ คือ 01 05 ครับ งวดนี้สองตัวล่างมาที่ 06 ครับ เข้าที่ 06 งวดนี้ผิด จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเด่นเข้าครับ ชนแล้วเข้าอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดต่อไปครับ สูตรที่หนึ่งได้ 4 กับ 9 ครับ สูตรที่สองได้ 0 กับ 9 สูตรที่สามได้ 1 6 4 ครับ มันชนกันที่ 9 ครับ ชนกันที่ 9 9 9 กับ 4 ครับ นี่ชนสูตรนี้พร้อม ก็พี่น้องจับคู่ครับบัดนี้ จับคู่ก็จับคู่กับฝั่งนี้ ส่วนมากมันสิเข้าฝั่งนี้ครับ ตัวเลขจับคู่ ก็สิได้เป็น 91 96 41 46 อย่ากันพลาด กันพลาดพี่น้องก็จับกันไปเลยครับ คือ 90 94 งวดที่ผ่านมาครับ มันออกที่ 91 ครับ เข้าที่ 91 ส่วนมากมันสิเข้าสูตรสามตัวนี่ครับ เอาไปจับคู่กัน มันสิเข้านี่แหละ มันก็สิเด่นอยู่ แต่ตามสูตรมันก็สิเด่นอยู่ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตร นี่ครับ มันก็เข้าอยู่ 91 วันนี้มาเบิ่งงวดวันที่ 16 เดือน 7 2568 ครับ สามสูตรนี่มันส้นกันอยู่ที่ 2 กับ 3 มันสิ บัดนี้เอาจับคู่กันครับ จับคู่ มันสิเด่นอยู่สูตรที่ 3 ครับ คือเอา 2 มันส้นอยู่ที่ 2 กับ 3 แม่นบ่ครับ 2 กับ 3 มันส้นกัน ก็จับคู่กันนี่ครับ ก็คือ 2 28 26 38 36 อันนี้เด่นสุดครับ บัดนี้ตัวรอง ตัวรอง คือ 23 23 แล้วก็ 27 32 เอาไปแล้ว 32 แล้วก็ 27 27 เอาไปแล้ว แล้วก็ 37 เนี่ยครับ แต่ว่ามันสิเด่นอยู่นี่บัดนี้ เด่นอยู่นี่ 28 กับ 6 นี่ สิเด่นอยู่สี่ชุดนี่ แต่ว่า 23 นี่ก็ถิ่มบ่ได้เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าผมมักอยู่ได้ 23 32 แต่ 27 37 นี่พี่น้องมักพี่น้องก็เอา แต่ว่าตัวเด่นมันอยู่นี่ 28 26 38 36 มันสิมานำกันอยู่บ่งวดนี้ แต่ตามที่เฮ็ดย้อนหลังขึ้นไปมันก็มานำกันซุงวดครับนี่ 91 06 20 87 นี่บ่ได้ แต่ว่าได้แค่เด่นคือ 7 เข้า 7 สูตร 06 นี่ก็เข้า จับคู่เข้าครับ งวดนี้มันสิจับคู่เข้าบ่นี่ครับ ถ้ามันมาตามสูตรก็คือนี่ครับ เด่นสุด สี่สูตรนี่ ไปกลับ ไปกลับ งวดวันที่ 16 เดือน 7 68 แต่พี่น้องว่ายังหลายตัวอยู่ ยังหลายชุดอยู่ พี่น้องก็หาเด่นของพี่น้องมาตัดเอาครับ แต่ว่าถ้าสองสูตรมันชนกันที่ 2 ครับพี่น้อง ชนกันที่ 2 เด้อ เอาสองสูตร ถ้าเอาสองสูตรมันชนกันที่ 2 ชนกันที่ 2 ก็ให้พี่น้องเน้นไปที่ 2 คือ 28 26 23 27 มันก็สี่สูตรคือเก่าครับ อ่ะ สำหรับเด่นสูตรนี้ เอาเด่นจับคู่ เป็นเด่นจับคู่ เอา ถ้ามักถ้าชอบก็ตามครับ บ่มักก็ผ่าน หรือถ้าเมืองไปซะก่อนจักงวดสองงวด ถ้าเกิดมันเข้าก็เสียโอกาสเด้ครับ ถิ่มไว้จักหน่อยก็ได้ ถ้ามักถ้าชอบสูตรของผมก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ สูตรทุกสูตรมีผิดมีถูก ไม่มีอะไรแน่นอนครับ อ่ะ สำหรับสูตรล่าง ก็น่าสิเป็นสรุปไปแล้วครับ เอาสรุปเลยก็ได้ เอาตามนี้เลย สรุป สรุปล่าง งวดวันที่ 16 เดือน 7 2568 เอา แคปไว้ก็ได้ครับพี่น้อง กันลืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ให้มีโชคมีลาภนำกันครับ สวัสดีครับ